สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราพาทุกท่านมาเที่ยววัดใหญ่ชัยมงคลกันนะครับ วัดใหญ่ชัยมงคลนั้นก็มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของชาติไทย เดิมวัดใหญ่ชัยมงคลนั้นก็ชื่อวัดป่าแก้ว หรือวัดเจ้าไทยครับ ครับจุดแรกที่เราจะพามาก็คือศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันครับ ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั้นก็สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2544 นะครับ ศาลนี้ก็เมื่อครั้งที่มีภาพยนตร์สมเด็จตำนานสมเด็จพระนเรศวร ตอนยุทธหัตถีก็มีประชาชนมากราบไหว้เป็นจำนวนมาก โดยมีความเชื่อว่าถ้ามากราบไหว้แล้วก็จะประสบผลสำเร็จทุกประการนะครับ ใครอยากมาก็แวะเวียนมาได้นะครับ มากราบไหว้ท่านกันครับ ครับวัดใหญ่ชัยมงคลนั้นก็สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้นนะครับ รัชสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่1หรือพระเจ้าอู่ทอง พระมหากษัตริย์ผู้สถาปนากรุงศรีอยุธยานะครับ ครับด้านนี้ก็คือพระอุโบสถของวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ วัดใหญ่พระอุโบสถนี้ก็ด้านนอกนี่ก็จะประดิษฐานพระพุทธชินราชนะครับ ด้านภายในพระอุโบสถก็จะประดิษฐานพระพุทธชัยมงคลไว้นะครับ ครับจุดนี้ก็วิหารพระพุทธไสยญาตินะครับ วิหารพระพุทธไสยญาตินั้นก็สร้างขึ้นในแผ่นดินของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อใช้เป็นที่สักการะบูชาและปฏิบัติพระกรรมฐาน ครับได้รับการปฏิสังขรณ์ใหม่ขึ้นมาใหม่ในปีพ.ศ. 2508 นะครับ ครับด้านนี้ก็พระเจดีย์ชัยมงคลนะครับ เป็นเจดีย์ที่สูงที่สุดในอยุธยานะครับ ความสูงของเจดีย์ก็1เส้น1วา ก็เลยทำให้เป็นเจดีย์ที่สูงที่สุดในอยุธยานะครับผม บริเวณโดยรอบพระเจดีย์ชัยมงคลก็มีพระพุทธรูป เรียงรายประดิษฐานงดงามมากเลยครับนี่ครับ พระเจดีย์ชัยมงคลนะครับ สันนิษฐานว่ามีการสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ครั้งทรงมีชัยในสงครามยุทธหัตถี เพื่อเฉลิมพระเกียรติยศของพระองค์ที่ได้รับชัยชนะต่อพระมหาอุปราชแห่งพม่า และพระราชทานนามว่าเจดีย์ชัยมงคลในปีพ.ศ. 2135 นะครับ แต่ประชาชนส่วนใหญ่เรียกว่าพระเจดีย์ใหญ่ จึงทำให้เชื่อว่านี่เป็นที่มาของชื่อวัดใหญ่ชัยมงคลครับ ครับถ้าเราเดินขึ้นมา ถึงบนเจดีย์เราก็จะเห็นพระพุทธรูปประดิษฐานโดยรอบ ด้านในครับ ครับและสุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมคลิป จนจบนะครับ และเราจะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ